แต่ EP หน้านี่คือยังไงดูจากตัวอย่างแล้ว โอ้โห
นี่ดูจากตัวอย่างเมื่อกี้นะ คุณรู้ไหมว่าเจ๊คนเนี้ยเขาผลักผมสตู้ล็อกเกอร์บุบเลยนะ
ว้ายจริงก็จริง สนไม่สน เชิด
เฮ้ย คุณจะมันรุนแรงไม่ได้
เลิศ เลิศก็ฉันโมโห ไม่สนใจ
โมโหอะไรเนี่ยแข่งแพ้เลย
โอ้ยพี่พลบอก ว่า
แข่งแพ้เลยเนี่ย
พรุ่งนี้งานเช้า พรุ่งนี้งานเช้าให้นอนได้แล้ว เดี๋ยวนอนครับมาไลฟ์แป๊บเดียวแป๊บเดียว10 นาที10 นาที
นะเราแวะแป๊บเดียวเราแวะมาแป๊บเดียวปุ่มไลฟ์มันสั่น
พรุ่งนี้เรามีภารกิจลับ ไม่รู้บอกได้หรือเปล่า
เออภารกิจ
ต้องรอคนที่ชื่อ BP มาพิมพ์ว่าได้หรือไม่ได้ เขาอยู่ในคอมเมนต์ไงเขาอยู่ในคอมเมนต์
โอ้ย เขาอยู่ในไลฟ์
เขาอยู่ในไล
โอ้ยเขาไม่อยู่คนเดียว
ฟ์
ผมเห็นดีเจพี่ชอตกับเอสวรลิศก็อยู่
เอาแล้วกูไม่กล้าพูดอะไรแล้วตอนนี้
สวัสดีครับ
มันไม่เหมือนใน TikTok ไงมันต่างกันแล้วตอนนี้
<laughs> อืม
นัดกี่โมงพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ 6:30 นะครับ
6:30นะครับทุกคนพรุ่งนี้6:30 ครับ
6 โมงเช้าโอ้โห ตอนแรกพวกเรานะ ได้เป็น8โมงใช่ปะแล้วเขาสลับกับคุณสายลับ
ใช่
คุณสายลับกับคุณพล
จริง
พวกเรานี่เงิบเลย
จริงทำไม why
I don't know
ถ้าไม่สลับนี่นะบอกเลยนะทุกคนว่าอยู่กับทุกคนทั้งคืนเลยนะคืนเนี้ย
จริงจริงเนี่ยเราจะมา entertain กันทั้งคืน
เออแต่ เสียดายนิดเดียว
แต่ว่าเขาสลับ
เขาขยับเป็น6:30มันก็เลยไม่ได้
พี่คุณพี่พิมพ์มาอยากเจอเด็ก Pit Babe งานเขาดาวอ่ะทำไงดี อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเขา spoil อะไรเนี่ย
อยากเจอเขาดาวเหรอ
พวกเราก็ยังไม่รู้เลย
ทำไงดีอ่ะ
ก็ต้องจัดงานแล้วปะ
คืนวันที่31ก็ยังว่างนะรู้สึกอ่ะ
อ๋อ get โอเคโอเค ลูกค้าเขา
<laughs>
พี่สายหล่อมะ ในนี้ไม่มีพี่สายค่ะ
พี่สาย
ไม่มี
พี่สายไม่เข้ามา เนี่ยผมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะผมไม่เห็นคอมเมนต์อะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ ดูซิว่ามีใครมา request to join ไหมไม่มี แป๊บนึงนะ
อืม
ดูก่อนว่ามีเด็ก Pit Babe มา request ให้ joining หรือเปล่า
เออ
ไม่มีไม่มี ยังไม่มีใครจ้างอุ้ย มีคุณ S วรริสวรริส
อะไรนะ
พิมพ์มาว่ายังไม่มีใครจ้างแรงมาก
คุณ โอ้โห โอ้โห จ้างได้นะครับทุกคน
ป่าโทนี่พิมพ์มาเองเลยนะครับ ว่ายังไม่มีใครจ้าง โอ้โห
เอาจริงพี่ เอาจริงตอนนี้พี่ดู uncut ได้ยังผมยังไม่ได้ดู uncut เลยนะ
ยังก็เพิ่งเสร็จก็มาไลฟ์เลยเนี่ย แต่ที่จริงอ่ะ
เออจริง
เอาตรงๆนะพี่ว่าเราสองคนอ่ะคงไม่ได้ดู
ทุกคน
uncut คืนนี้หรอก
ทำไมจะไม่ดูก็ดูตอนนี้เลยนี่ผมกดแล้ว
ไม่ไหว
iQIYI VIP
พี่ต้องไปนี่ต่อ ต้องไป
พี่รีบเหรอ
ดูสคริปต์งานของพรุ่งนี้นะครับ
โอ้ย login ใหม่ เอา login อ่ะลืมรหัสแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะค่อยกลับไปดูแล้วกันมา
อยากจะบอกว่า งานปีใหม่เนี่ยพวกเรา ไม่รู้จะไปไหนนะก็รู้สึกว่างยังไงก็ไม่รู้ก็อยากแบบว่าเนี่ยแก๊ง
เออ
Pit Babe เนี่ยเด็ก Pit Babe ก็ไม่รู้จะไปไหนกันก็เลยแบบว่า คิดกันอยู่ว่าจะยังไงดีเนาะ
เอ
ถ้าแบบมีลูกค้าคนไหนสนใจอยากจ้างเราไป
อจริง ไปที่ไหนดีนะ
เดินเล่นพาไปออกขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็สนใจนะผมว่ามันก็สนุกดี
เออแบบแล้วแบบวันเนี้ยจังหวะเพลงขึ้นมันก็แบบดีใจจังที่ฉันได้เจอเธอเลยนะ
<laughs> มันต้องเปลี่ยนเนื้อแล้วนะดีใจจังที่มีงาน
<laughs>
เฮ้ยเราก็มีงานนะไม่ใช่
เออ
มีงานนะเดี๋ยวตารางจะออกแล้วนะ
เออ เออ เฮ้ยเรา
พวกเราก็มีงานนะ แต่แค่มีได้อีก
มาเรามาย้อนตั้งแต่ซีนแรกของ EP นี้กันดีกว่า
โหผมจะจำได้ไหมเนี่ยซีนแรกก็เป็นซีนอะไรนะ เปิด
ซีนแรกเปิดมาคือคุณเคนตะยังคุยกันอยู่มันดูย้อนได้ไหม มันต้อง มันดูย้อนมันต้องไอ้ชี้เลยเดี๋ยวแต่ผมยังย้อนไม่ได้เลยผมกำลัง login
เราเอาคร่าวๆแล้วกันเอาคร่าวๆแล้วกันเพราะว่า
ได้เอาคร่าวๆผมจำได้ว่าซีนแรกเนี่ยเป็นเคนตะมาคุยดีลกันอยู่แล้วคุณก็โมโหคุณทิ้งผม
ทิ้งไง
คุณไม่ให้ผมขึ้นรถ
อ๋อ
คุณก็ซิ่งไปเลย
ก็คุณ ไม่คือประเด็นคือผมเนี่ยพี่ไม่อยากให้หนูต้องมาแบบว่าเจอเรื่องอะไรแบบนี้ไงคุณเบฟเนี่ยเขาไม่อยากให้ชาลีต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนั้นแบบเรื่องที่มันแบบว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเขาอ่ะ
แต่คุณรู้ไหมว่าตอนคุณซิ่งออกไปล้อรถมันเกือบโดนเท้าผม
ของจริงใช่ไหมในฉากถ่ายใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
โหตัวผมที่ลูดกระจกไปเลยนะลูดกระจก
แป๊บนึงหนูแป๊บนึงหนูแป๊บนึง
อ่ะ
มีคอมเมนต์มาว่า จาก คอมเมนต์หนึ่งที่เป็นคนรู้จักของพวกเรานั่นเองเขาบอกว่าจ้างแล้วเซอร์ไพรส์
เขาคือใคร
ฮะ
คนรู้จักของพวกเราเขาคือใคร
ลูกค้าบังคับพิมพ์ด้วยเขาบอกลูกค้าบังคับพิมพ์ลูกค้าดูอยู่ตอนเนี้ย
เขาคือใคร เขาคือใคร
คุณ AE เขาพิมพ์มาว่าจ้างแล้ว
พี่คือ อ่าโอเคทุกคนงั้นวันที่ 31เราไม่ว่าง
ดีใจดีใจใหญ่ๆหน่อยดีใจใหญ่ๆหน่อยดีใจใหญ่ๆหน่อย
คน ว้าว <laughs> ประเด็นคือ ตอนเนี้ยคือผมไม่เห็นเลยทุกอย่างมันค้างนอกจากหน้าผมกับพี่
นี่ไงพี่ก็บอกหนูอยู่นี่ไงก็พยายามบอกให้นี่ไงว่าคอมเมนต์คืออะไร
นี่คือคนดูผมก็ไม่เห็นนะคนดูมันขึ้น5635ค้างตลอดหรือว่าตอนนี้คนดูไปเท่าไหร่แล้ว
วันนี้ตอนนี้ลดแล้วเพราะว่าพวกเราออกมา
จริงเหรอ นี่
ไม่นี่โอ้คุณบีพีเขาพิมพ์ว่ารักน้องเจน
อ่าโอเค สุดยอดมาก
เตรียมเลยง
ต่อัคุณยังไม่จบ
้นทุกคนต้องตามต้องทำตัวให้ว่างแล้วนะ
เอ
นิวเยียเนี่ยต้องทำตัวให้ว่างแล้วนะ
อ เขาดาวนี้จะไปไหนได้นะครับก็ต้องมาเค้ากับพิทเบฟสิครับ
โอ้โหนี่เดี๋ยวนี้เขาโคมขึ้นนะเนี่ยโอ้ย
ยังไม่จบนะคุณขับรถจะเหยียบนะนิ้วเท้าผม
นิ้วเท้า เอาก็นี่ต้องไปเคลียร์กับว่ากับเคนตะไงว่ายังไงว่ายังไง แบบว่าเขาเนี่ยมาซื้อตัวแล้วแบบโทนี่สั่งมา
เออ
คุณโทนี่
เออ
เขาแบบว่าเขาพยายามจะกลับเข้ามาในชีวิตของเบฟอีกแล้วนี่ก็เลยต้องไปแบบ สรุปมันยังไงคุณต้องการอะไร
เอออ่ะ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 ยอมให้
และหลังจากนั้น
อันหนึงก็ได้แต่คุณทิ้งผมไว้หน้าบ้าน
เนี่ยก็เป็นซีนอะไร
เป็นลูกหมาเปียกฝนอยู่หน้าประตูบ้านเข้าบ้านไม่ได้คุณมีอะไรจะแก้ตัวครับคุณเจเบฟ
รหัสก็ให้ไปแล้ว
มันเปลี่ยนไงประเด็นน่ะ
ก็งอนน่ะ
<laughs> ประเด็นมันเปลี่ยนเนี่ย
ก็ฉันวีนแล้ว
อะไรนะ
ไง
อะไร
ก็วีนไปก็เปลี่ยนไงเผลอวีนแล้วก็เปลี่ยนไป
เออ เออโธ่
ไม่สน
เฮ้ย
แฟนคลับฉันชอบความวีน จะวีนบล็อกแบ็ค
ต้องมานั่งทำเปียกฝนอยู่หน้าประตูบ้านเนี่ยแม็กบุ๊กเปียกเนี่ย ซื้อให้เพิ่มเลย
วาย
<laughs>
ประเด็นคือ วันนั้นอะที่ถ่ายซีนนั้นอะคือรีบกันเวอร์
อ่าฮะ
ฝนก็จะตก
แล้วฝนจริงเลยประเด็นฝนจริงเลยบรรยากาศมาจริง
ฝนตก ฝนจริง ในซีนคือฝนจริงนะครับเสียงก็ใช้ไม่ค่อยได้
<laughs>
อันนั้นคือ รีบเวอร์
แล้วหลังจากนั้น
เจ๊แกวีนฉ่ำ
คุณก็มาสาธยายประวัติของคุณให้ผมฟังนะ
เอามันเป็น
นี่ไงคุณมีอะไรจะพูด
ต้องบอกเลยว่า ใครที่ยังไม่ได้ดู EP 3ใน EP 3เนี่ยมันมีการเขาเรียกว่าอะไรมีการเล่าเรื่องถึงชีวิต ของเบบในวัยเด็ก
เออเออ
ว่าแบบที่ผ่านมาเนี่ยเขาต้องเจออะไรบ้างตอนที่เขาอยู่กับโทนี่เนี่ยเขาต้องเจออะไรบ้างเขาโตมายังไงฝึกพลังวิเศษอะไรยังไง ลองไปดูนะครับลองไปดู
เออ นี่ไงป่าโทนี่ก็อยู่กับเราในไลฟ์นะครับ
สนุกมาก
ผมอยากจะให้คุณพูดหนึ่งประโยคกับป่าโทนี่ครับ
โอ้ไม่เอาดีกว่านะครับเพราะว่าผมอยากให้ตารางงานผมยังแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
<laughs> ผมเก่งแค่ใน Twitter แหละครับ
แต่รอบป่ามาเทนกับเราทุกรอบเลยนะป่าโทนี่อะ
บัตรตอนนี้เล่นแอปฉ่ำเลย
เออ เออ แล้วคุณก็มีจับลูกธนูชุบชับชุบชับเลยนะ
เห็น จริตการหมุนตัวจับลูกธนูยังนั่นคือจริตพาเวลนะไม่ใช่จริตเบบนะ
เออ
หันมาแบบ
<laughs>
ถ้ามีซีนพูดต่อคือแบบว่าปทุมธานีอย่างนี้ต่อเลยนะ อุ้ยคุณ โทนี่เขาพิมพ์อะไรมาอย่าลองดีกับป่านี่
เออ
นี่ นี่ อุ้ย
เออ
คุณเอน้องเจนเขาพิมพ์มาว่าพี่นัทน้องแพรคือ อ๋อเขาน่าจะหมายถึงลูกค้า
ฮะ อะไรเหรอ
ลูกค้าแต่ยังไม่แน่ใจ น่าจะหมายถึง ชื่อของลูกค้าที่ดูอยู่ สวัสดีครับ
เอ อ
ผมพาเว
สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีครับภูพาเบลเรียกผิดแล้ว
ลกับภูนะครับ ผมอยู่ข้างบนนะครับในไลน์นี้ก็เป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรียกจากข้างล่างได้ครับภูพาเวล
No it's top and bottom ครับ
no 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 no
พี่ชอตครับถ้าพี่ชอตดูอยู่นะครับเรื่องหน้าถ้ามีจริงนะฮะผมเคยพูดไปแล้วในการให้สัมภาษณ์ เรื่องหน้ามีจริงนะก็พาเวลภูได้เลย
และหลังจากคุณสาธยายประวัติศาสตร์ให้ฟังเสร็จนี่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เราก็อ๋อคือซีนที่เราเขาเรียกว่าอะไรแหกเบบแหกกฎครั้งแรกนะครับ
เอ้ยคุณอย่าเพิ่งรีบข้ามไปตอนนั้นมันมีช็อตเด็ดจังหวะเด็ด คือผมกำลังมองหน้าพี่อยู่แล้วมันก็มี ดีใจจังนี่
มีเพลงมี
เฮ้ยผมชอบความนี้มากเลยนะมันแบบขึ้นแบบฟืบขึ้นมาเลยอ่ะ
เพลง มีเพลงอุ้ยน้องภูมีเพื่อนน้องภูพิมพ์มาว่าไม่สอบหรอภูวิน
ฮะ
ภูวิน
ใครพี่ภูวินเหรอ
ใช่เขาพิมพ์มาว่าไม่สอบหรอ
เฮ้ย พี่ภูวินสอบสิครับผมยังอ่านไม่เสร็จเลยเนี่ยครับตอนเนี้ย
ใช่ หนังสือก็ยังไม่ได้อ่านพี่ก็ยังไม่ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้มาไลฟ์ขำๆมาไลฟ์ขำๆก่อนนะเพราะว่าพรุ่งนี้งานเช้า6
<laughs> เพนก็ต้องปั่น อ่า
โมงเช้านะครับ
แต่พรุ่งนี้ก็คือไม่มีเวลาอ่านนะคือพรุ่งนี้ทำงานทั้งวันไม่มีเวลาอ่านอยู่ดี
ไม่ มันอ่านไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ขอมันเหมือนมันมีเพิ่มมานะครับ
อ่า
คุณลองไปเช็คดูในกลุ่มงาน
อ่า
มันมีเพิ่มมามีเพิ่มมามีเพิ่มมา
ไม่ไอที่ ผมไม่ได้ ไอที่ไม่ได้อ่านอ่ะผมหมายถึงหนังสือผมเนี่ยไม่ได้อ่านสอบวันจันทร์
โอ้ยคุณเก่งอยู่แล้ว
วิชานี้ยาก
ไม่เป็นไร
ด้วย
วิชา
คือตกไม่ได้วิชาเนี้ย
อะไร
statics เราสอบ statics ครับใช่
static
statics พี่ภูวินสนใจติวให้ผมไหม
เฮ้ย
<laughs> เขาไปแล้วอะ
อะไรครับเนี่ย
เขาไปแล้วอะเขาไปยัง
เขาน่าจะไปแล้วเขาไม่ได้พิมพ์อะไรมาเลย
โอเคไม่เป็นไรเรามาต่อ หลังจากเพลงขึ้นเท่านั้นแหละ คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับว่าทำไมคุณถึงแหกกฎตัวเอง
ไม่ก็ตัวละครดีกว่าเราพูดถึงตัวละครไม่ใช่ผม
อ่าตัวละครโอเคมา
ตัวละครเบฟเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าการที่จะจูบใครสักคนเนี่ยต้องรักก่อน ก็แปลว่า
อืมอ้าวงั้นแสดงว่ารักแล้วเหรอ
ความรู้สึก เอา
คีมิโน
เขามีใจให้ไง
โตอิ
เขามีใจให้เขารู้สึก
เออ
comfort zone เขารู้สึกอยากฝันดี
เออ
เขาก็เลยให้จุ๊บจุ๊บ
เออ อื
เอาเรามาพูด
ม
ถึงเพลงด้วยดีกว่า พูพาเวลพูเพลงคู่ของพาเวลพู
เออ เอ้ยภูพาเวล
เพลงคู่ของพูพาเวลเนี่ย
อ่าดีมากดีมาก
ได้ปล่อยไปแล้วใน Spotify นะครับยังไงก็ฝากไป
ทุก ทุกแพลตฟอร์มนะทุกคนมีทั้ง Spotify นะครับ Apple Music นะครับ
ทุกแพลต ฟอร์มที่เป็น streaming platform
YouTube Music มี Line Melody ด้วยผมเห็นนี่ คือเวลาคุณโทรมานี่คือดีใจจังขึ้นเลย
ใช่ ใช่อย่าลืมตั้งเป็นริงโทนด้วย
จริงนี่
เพลงได้ปล่อยออกมาแล้วแต่ว่า MV เนี่ย จะมาตอนไหนเร็วๆนี้หรือเปล่าเพราะว่าเราก็ถ่ายกันไปแล้ว
นั่นน่ะสิ
อาจจะออกมาเร็วๆนี้นะครับ
เออเอาจริงนะ ขนาดเสียงเพลงนี่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันมาวันนี้ผมตื่นเช้ามานี่คืองงนะ
ใช่ พี่ตื่นมาพี่ก็งงเหมือนกัน
แล้วแบบ เบสมี
ตื่นมาก็คือ งงเลยในแอป X นี่คือมีเพลงมาได้ยังไง
เออ
MV นี่คุณอาร์มระยาเขาพิมพ์มาว่า MV พร้อมปั่นนะ
เอ้ามันก็ต้องพร้อมปั่นทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหมจริงวันนี้นี่โอ้โหบอกได้เลยว่า เทรนหนึ่งมันมาอย่างรวดเร็วเลยนะ
เทรนด์
แค่แบบเปิดปุ๊บอะ
มาแบบว่า
โอ้โห
20 15 นาทีปะ
ทุกคนนี่เก่งจริงๆสุดยอดไปเลย มันพุ่งแบบฟู่ขึ้นมาเลย
สุดยอดสุดยอด พาเวลทำไมดูจริตไม่ค่อยพาเวลในวันนี้อ๋อวันนี้มีท่านผู้ใหญ่แล้วก็ หลายคนดูอยู่นะมันก็แบบมันก็เลิศมากไม่ได้อะไรประมาณนั้น
<laughs>
ถ้าอยากจริตพาเวลก็ไปรอใน TikTok เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะงานเข้าซะก่อน
เออ เจ๊อย่าเพิ่งวีนค่ะ อ๋ออันนี้นานแล้วนี่หว่า มันโถมันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะมันหงุดหงิดอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่วันนี้ไลฟ์แป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วเนี่ยเอาตรง
เฮ้ยเรายังเก็บทั้งหมดทุกซีนเลยนะเราจะไปซีนต่อไปก่อนเราจะไปซีนที่คุณแอบนอนหลับ
ต้องไป นอนหลับ
ที่จริงผมรู้ว่าคุณแกล้งหลับที่จริงอ่ะ
ก็รู้ชาลีก็รู้ว่าแกล้งหลับนี่ก็แกล้งแบบว่าทำเป็นตัวมัมตัวให้นมบุตรแล้วแบบเชิดเชิดเลิศไม่หันหลังให้แล้วก็หลับตาพูด
<laughs> เออ โถ อยากฝันดีไหมครับ
จะตามโอ้ยคุณเอสวันเลยที่บอกจะตามไปทุกที่ โอ้
<laughs>
โหสุดยอดเลยสงสัยตามมาตั้งแต่ตอนไลฟ์ตอนแรกแล้วมั้งเนี่ย แค่ไม่รู้ตัว นั่นแหละก็ ซีนนั้นเป็นซีนที่แบบว่า เบฟเนี่ยรอชาลีกลับมา ประมาณน่าจะดูจากนาฬิกาของ
ใช่
ในซีรีส์แล้วน่าจะประมาณ18 นาทีหลังจากเที่ยงคืนนะก็คือชาลีก็กลับดึกอยู่
เออ
กลับดึกนี่ก็งอน
แต่ผมอุตส่าห์มาแบบลูบหัวเบาๆนะ
วะ
คุณยังจะตื่นอีกเหรอ
วะ
ไว้
นี่ก็ไม่ได้ คุณอย่าลืมหนูอย่าลืมว่าพี่เนี่ยมีเซนส์พิเศษ
เอ
แค่
อ
ย่องเบามาแค่ไหนก็ได้ยินหมดอ่ะ
อืม นี่ไงพอพี่มีพลังพิเศษแล้วพี่ไม่ทำสมาธิเนี่ยก็เป็นยังไงจุดจบก็เป็นแบบนั้นเลยครับแพ้ไปเลยไงเป็นไงล่ะ
ของ ซีวันนี้ก็คือแพ้อุ๊ย
เออแพ้ เออ อะไร
ไม่แพ้ไม่รู้หรือแพ้หรือเปล่า
อะไร อะไรคุณน่ะไม่ยอมมาทำสมาธิคุณมาผลักคุณมาจับคอเสื้อผม
ใช่แต่ แข่งอ่ะไม่รู้ว่าแพ้หรือเปล่า
เออคุณมาจับคอเสื้อผม
อันนั้นถูกต้องแต่แข่งอ่ะอาจจะไม่แพ้ก็ได้ลองไปดูก่อน
อืมเออเออโอเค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 มันรอบ qualify อยู่แล้วเนาะ qualify อ่ะ
เดี๋ยวก็แข่งเดี๋ยวก็สายตรงอย่างหรอกไอ้ภู
<laughs>
เดี๋ยวเขาก็กำหมัดเนาะเขาดูอยู่เนาะ
เฮ้ยมันรอบ qualify
เราไม่ต้องพูดถึงซีรีส์เดี๋ยวมีคนพิมพ์ว่าอย่า spoil ได้ไหมเนี่ย
เออ
พอเถอะ
เออเออเออ
พี่ว่าลงไลฟ์เถอะ
เออ อืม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 
เอาละครับ เอาละครับ เรา
เอาละครับ
ไปดูในซีรีส์เอา
ใช่
กลิ่นแป้งเด็กฉ่ำไหมพี่พาเวล
แล้วมีซีนไหนนะมีซีนไหนอีก มีซีนไหน น่าประทับใจอีกครับ
ไม่มีมีแค่สองซีนนะที่ผมได้อยู่กับ
หนู
ชาลี แบบว่าสวีทสวีท
หนู
อันอื่นมันขมไง
อืม ขมปี
นี่เขาบอกอย่า spoil อย่า spoil พอแล้วเลิกพูดเรื่องซีรีส์ได้แล้ว เขายังไม่ได้ดูกัน
เออโอเค โอเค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 
เพราะว่าวันนี้ วันศุกร์บางคนเนี่ยอาจจะอยู่แถว แถวในเมืองยังตื้อๆกันอยู่
เออโอเคโอเคโอเค นี่ดู
โอเคโอเค
ชุดวันนี้ชุดวันนี้นี่คือผมใส่ Pit Babe เวอร์ชันเก่ามาเลยนะนี่ มีสีชมพูเพราะว่าให้กับความหวานของวันนี้ที่มีเปิดเพลงของเราด้วยเป็นไง
ว้า ว
เป็นไง สไตลิสต์ปะ
นี่คุณ ดูสีมาเลยเหรอ
อืมสีชมพูเป๊ะ หวานฉ่ำ
สุดยอด นี่มีคนพิมพ์ว่าจะ5 ทุ่มแล้วลูกไปนอนได้แล้ว
จะ5 ทุ่มแล้ว
ไปนอนดีกว่าพี่ก็ต้องมีภารกิจที่พี่ต้องทำในการเปิด ไลน์กลุ่มของน้องยุง ดูสคริปต์
โอเค ได้ก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ใหม่พรุ่งนี้เราก็อยู่ด้วยกันถ้าเราเสร็จงานเนี่ยเราก็ไลฟ์ด้วยกันก็ได้
ได้ อืม
โอเค
กี่โมงก่อนเสร็จอะ <laughs>
ส 5 ทุ่ม <laughs> ดูจากทรงแล้ว
<laughs> เราทำงานข้ามวันข้ามคืนตีสองตีสาม
โอ้ย พ่อแม่ดูอยู่นะ
เอ้า อยู่แล้วแล้วตอนนั้นเรายังถ่ายกันถึงตั้งแต่กี่โมง6 โมงเช้าถึงตีสาม MV เราทำงานข้ามวันข้ามคืน
ก็จริงก็จริง ก็จริงเราอยากให้
เราทำงานหนักมาก
ผลงานออกมาดีออกมาเร็ว
เออนี่ อยู่แล้ว
เดี๋ยวมาไลฟ์อีกครับทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่
โอเค ได้เลย รอบ
อุ้ย
หน้าผมต้องเห็นคอมเมนต์แล้วนะ รอบนี้มัน
โอเคโอเค
ไม่ยอมนะ
เดี๋ยวเนี่ยเขาบอกว่าได้เวลาไหนก็มาดูอยู่ดีโอเคโอเค
ได้เลยโอเค
เดี๋ยวไว้ว่างมาไลฟ์กันใหม่นะครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้อยากฝันดีไหมครับ
อุ้ยเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
อะไร
จุราเฮิร์บพิมพ์ว่าไลฟ์ช็อป
ไลฟ์ฉ่ำ
จุฬาเฮิร์บเข้ามาต้องตบมือให้หน่อยสิ
โอเคตบมือตบมือตบมือเอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวพี่มานะพี่ไปทาครีมกันแดดแล้วพี่จะนอนแล้ว
โอเคผมก็ทาเหมือนกันดีดีครีมผมอะ
แต่พี่จะนอนแล้วนะแต่พี่จะทา เพราะว่าพี่อยาก tone up
<laughs> ผมทา โอเคผมทาเซรั่มไม่เป็นไร
พี่ทาไปแล้วเซรั่มถึงหน้าได้ฉ่ำได้ขนาดนี้ดูความ
เซรั่มขิงดำ
glow ในผิว
เออ
ดูความ glow ของผิว
เออ เออ
เฮ้ย เป็นไง <laughs> เออเอาดิเอาดิเอาดิ
<laughs> เออ
ตอนนี้ทุกคนหัวเราะกันหมดแล้ว
<laughs>
ไปโอเคไปนอนกันเดี๋ยวต้องไปนี่ อ่านสคริปต์กันดีกว่า
จริงทุกคนทุกคนต้องฝันดีนะทุกคนคืนเนี้ยใช่ไหม
เพราะว่าพรุ่ง นี้เราตื่น5 ตี 5นะเพราะว่าเราต้องถึงนู่น 6:30
ฝันดีหรือยังทุกคนฝันดีหรือยัง มีคอมเมนต์ตอบกลับมาไหมคือผมไม่เห็นไง
คอมเมนต์บอกว่าจ้างเถอะขอร้องปังมากพี่เบ๊บมาแน่คุณเจนบอกว่ามาแน่
เออ
5 ทุ่มกับกันแดดของเขาดีจริงๆเห็นไหมบอกแล้วทาตอนไหน ก็ได้หมดเพราะว่าเวลาเราเล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนแสงจากโทรศัพท์ก็แรงนะครับเราต้องกันด้วย
จริง ใช่แล้วคือ มันแบบทาแล้วแบบซึมฟึบไปเลย
จริง
เซรั่มของเราเนี่ย
และเขามี การ tone up ด้วยนะเวลาทาครีมกันแดดเนี่ยดีดีครีมของเขาเนี่ยจะ tone up ทำให้หน้าใสสว่าง
เออ
ไม่รู้ดิว่ามันจะ tone up 1 level
เออ อืม
ยังไงล่ะบอกแล
อืม้
วของเขาดีจริง
เออ
รอแป๊บนึงฉันมีรอ
อ่ะโอเค
นี่นะครับใช้จริงไม่จกตานะครับดูใช้จริงไม่จกหลอดมีการบีบไปแล้วบีบไปประมาณ
คุยกันโอเค เออ
2,500 ครั้ง
เออ
2,500 ครั้งนะครับที่บีบไป
เออ
บอกเลยว่า
เอาอีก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 
ฉ่ำนี่ มีรอยบีบนะครับนี่คือ DD Cream Watermelon นะครับ SPF 50 บวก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 แล้วบวกอีกบวกไม่มีวันหยุดนะครับบอกเลยว่ากันแดดได้ทุก
เอาอีกเอาอีกเอาทาเลยเอาทาทา เออ
สถานการณ์
เออโอเคเออเอา
กันแดดที่ รังสิตก็ได้กันแดดที่ทองหล่อก็ได้กันแดดที่สาทรก็ยังได้นะครับ
เออ
บอกเลยว่าเนียนจริงไม่มีเหนอะหนะนะครับซึมเข้าผิวเลยนี่ดูรอยดูรอยดูรอยโอ้โหเห็นไหมเห็นไหม
เออ
นี่คือรอยบีบของจริงใช้จริง นี่ใช้จริง
โอเค
นี่คือหลอด40กรัมนะครับผมบีบไปแล้ว
โอเคเล ย
2,500 ครั้งนะยังเหลือประมาณ30กว่ากรัม
เออ
ปริมาณ เขาให้มาเยอะมากให้มาจุกๆเลยเอาตรงว่าเขาให้มาจุกจริงและบีบไป 2,500 ครั้งยังเหลือขนาดนี้ถือว่าเลิศมาก เลิศเกินเบอร์เลิศจริงๆ
เออ เอาอีก
เลิศจริงต้องจุฬาเฮิร์บนะครับดูเลย
เออดีดีครีมกันแดดจุฬาเฮิร์บนะครับ
นี่ นั่นเป็นไงล่ะเป็นไง เป็นไงเลิศจริงเห็นไหม packaging สี
เออ
vibrant บอกเลยว่าอยู่ในกับรวมกับโต๊ะเมคอัพไม่มีวันหายเพราะหาเจอได้เพราะแดงเด่นมาแต่ไกลนะครับดูได้เลย
<laughs>
ไม่จมไม่หายไม่ตายแน่ๆจุฬาเฮิร์บเพราะว่าสีแดงเด่นมาก
เออ เอ อ เออเอาอีก
ๆ ดูเป็นไงล่ะ นี่นะครับพอส่องกับไฟมีความเงา มีความเงาเหลืองอร่ามของ
เออ
ความกระเบื้องความงูเหลือมความปังความฉ่ำ
กับเพื่องูเหลือมอะไรวะเนี่ย
อยู่ในที่เดียวกันนะครับ ต้องอันนี้
<laughs>
จริงๆจุฬาเฮิร์บดีดีครีมนะครับโอ้โหเป็น นวัตกรรมที่มาจาก โอ้โหแบบว่าการคิดค้นเทคโนโลยีที่ดีมาก ไง
เออ เอาอีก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 
นี่นะ 40 กรัมนะบีบไปแล้ว 2,500 ครั้งนะยังเหลือประมาณ30กว่ากรัมโอ้โห
เออ
ผมต้องใช้ไปอีกกี่ปีถึงจะหมด
โอ้
ซื้อแล้วคุ้มมากๆซื้อแล้วคุ้มมากๆมีแพคเกจิ้งอันเล็กด้วยให้คุณลองแบบซองในเซเว่นนะครับบอกเลยใครที่ไม่กล้าลองต้องไปลองเพราะว่าที่เซเว่น
โห อืม อืม
มีแพคเกจิ้งเล็กๆให้คุณได้ลองได้เลย นะครับใครที่ไม่กล้าเนี่ยไปลองก่อนได้เพราะว่าจุฬาเฮิร์บเนี่ยเขามีตัวเล็กๆแพคเกจิ้งที่แบบว่าน่ารักปุ๊กปิ๊กราคาแตะต้องได้แต่แบบสะกิดสะกิดแค่นี้ก็ซื้อได้แล้ว
เออ
คุณแค่แงะกระปุก ที่คุณเก็บเงินไว้คุณก็ซื้อได้แล้วได้หลายแพคเกจิ้งเลยหลายซองเลยบอกเลย
แง้กับ สแกนแล้วเดี๋ยวนี้สแกุน
คุณแงะกระปุกมาค ณก็ซื้อได้แล้วคุณใช้2แบงค์เขียวคุณก็ซื้อได้แล้วซองนั้นน่ะ
<laughs>
คุณก็ใช้ได้แล้วนี่นะครับฝากไว้ด้วยฝากไว้ให้คิดนะครับจุฬาเฮิร์บเท่านั้นดีดีครีมฉ่ำเกินฉ่ำมากแม่
เออ เออ
ลูกค้าครับ ถ้าผมจะไปไลฟ์ใน TikTok เรียกผมได้นะครับ เมื่อกี้คือเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะหน้าต่อนี่คือเลิศมากนี่ภูใช้เหมือนกันใช่ไหม เพราะว่า
เออใช
หลัง่ ที่เห็นมาภูคือ tone up มาเลยสว่างมาเลย
ผมอุตส่าห์ไม่บอกใครนี่พี่มาสังเกตผมเหรอ
พี่เห็น
โอ้ ฮะ
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อืมอืมอืม
เออ โอเค เลิศของเขาเลิศ
เออ
วิ่งไปซื้อนะครับ เซเว่นนะครับเปิด24ชั่วโมงคุณเจอแดดตอนตี 2คุณก็ทาได้
อืมอืม
จริงๆไม่จกตา เพราะเขาอยู่ใน shelf เขาไม่หนีไปไหนจุฬาเฮิร์บจะนอนรอคุณทุกวินาทีที่อยู่ในเซเว่นเขาจะนอนรอคุณคุณจะ ออกมาจากที่ไหนคุณไปเซเว่นและคุณไปซื้อจุฬาเฮิร์บนะครับดีดีครีมเขาก็นอนรออยู่บน shelf เขาไม่หนีไปไหนแน่นอนคุณจะ tone up ตอนกี่โมงตี
โอเค
2ตี 3ก็ยังได้
ได้เลย เราซื้อได้24 ชั่วโมงอยู่แล้ว
แต่ยังไม่จบนะยังไม่จบนะ
อ่า ยังมาต่อ
นี่ขอพูดไปถึงปีหน้าเลยแล้วกัน
โอเค
ขอพูดไปถึงปีหน้าเลยแล้วกัน ปีหน้านะปีหน้า
อ่าฮะ
เวลาที่น้องภูจะไปเที่ยวสงกรานต์ใช่ไหมพี่แนะนำ
อ่ามัน ยังไง
พี่ใช้มาตั้งแต่ปี 2533
อ่ามันยังไง
เวลาภูจะไปเที่ยวสงกรานต์ภูใช้อันนี้ได้เพราะอันนี้เขากันน้ำเขากันน้ำ
อ่า
กันน้ำทุกอย่างกันได้หมดไม่ไหลไม่เหนอะหนะไม่ไหลมาบนหน้า
ก็คือโดนสาดน้ำมาเต็มเต็มเต็มหน้าก็คือ
น้องภูจะไป
ไม่มีแม้แต่ นิดเดียว
ไม่มีอะไร เลยไม่มีรอยเหนอะสตาร์ไว้บนหน้าเลยล็อกแบบเป็นกระเบื้อง
เอ
ล็อกแบบฉ่ำล็อกแบบเงา
อ โอ้ โหงั้นเราก็ไปสาดน้ำสงกรานต์กันแล้วอย่างเมามันเลยอย่างเงี้ย
ใช่ นี่ขอพูดไปถึงปีหน้าเลย
เออ
ใช่
<laughs> ไม่รักไม่หลงไม่รู้ไป
เก๋เป็นโล ไปนอนพรุ่งนี้เช้า
โอเคโอ เคโอเค ทุกคนคงฝันดีอยู่แล้วล่ะคืนนี้อุ้ยตอนนี้เทรนไปถึงไหนแล้วเนี่ยเทรนเนี่ยไม่ได้ดูเลยเทรนเนี่ย
ติดหนึ่ง อยู่แล้วปะ
โอ้ แล้ววอลวายล่ะวอลวายล่ะตอนนี้ล่ะ เราต้องไปเช็คเช็ควอลวายนะยังไม่ได้เช็คเลยอ่ะ
วอลไวขึ้นมา
ไม่รู้อ่ะกดไม่เป็น
วอลไว มันต้องทำไงไม่รู้อ่ะเอาตรง
เหมือนต้องเข้าเว็บอะไรสักอย่างนะเห็นทุกคนบอก โอเคไม่เป็นไรทุกคนแต่ตอนนี้5 ทุ่มกว่านะทุกคน
ใช่พรุ่งนี้เราต้องไปทำงานเช้า6 โมงเช้า
ใช่
ให้พี่ไปรับนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ขี่ม้าไปรับ
ได้เลย ได้พูดแล้วนะ พูดแล้วนะเจเว็บ เจเว็บเลี้ยงค่ารถโอเคเลิศ
ยังไม่ได้พูดเลย
หลักฐาน
มันไป search ดูได้เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเลย
เมื่อกี้มีหลักฐานผมรู้ว่าทุกคนจะเอามาลงทุกคนถ้าพรุ่งนี้เจเว็บไม่มารับนะ <coughs> คุณจะทำอะไร ถ้าคุณไม่มารับ
พี่แค่ถามพี่ไม่ได้บอกว่าจะไปแค่ถามว่าไปไหม
ไม่รู้ถือว่าเป็นคำชักชวน คุณจะแหกกฎผิดคำพูดตัวเองอีกแล้วเหรอ
ใช่
โอเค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  ทุกคนวันนี้คงฝันดีแล้วล่ะใช่ไหม หรือยังไม่ฝันดีอยากฝันดีนะครับ
ฝันดี ถ้าอยากฝันดีต้องไปดู EP 3เพราะว่า EP 3เนี่ยเขามีฉากแบบว่าบอกฝันดีกันด้วยพูดได้แค่นี้
ฝันดีครับ
ใช่ใช่ ใช่พูดได้แค่นี้พูดได้แค่นี้
โอเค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  ไปกันเถอะ ทารา
ไปนอน
นี่เรายกมือขึ้นนะ
นอนนอนนอน
การ บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย มีคนบอกว่าเราจะไป
บ๊ายบาย
ดู uncut ต่อบ๊ายบายโอเค
จริงใช่
ขอให้ enjoy กับการดู
ผมก็จะไปดูอันคัน
uncut นะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายอย่าลืมดูเบตามีฟังเบตามีด้วยนะทุกคน เบตามี แล้วก็พี่เบบีพีสามนะครับ
คราวหน้ามาเจอกัน คราวหน้ามาเจอกันต้องร้องได้แล้วนะ
จริงใช่ ดีใจจังที่ฉันได้เจอเธอนี่ ไปบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ครับ
บ๊ายบาย เจอกันเนาะ